สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะไปเที่ยวท่องเที่ยวเชิงศาสนากับ LNP นะคะ ไปกันที่วัดประดู่ทรงธรรม จังหวัดอยุธยา สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาสำหรับวัดประดู่ถูกกล่าวถึงในพระราชพงศาวดารในคราวที่พระภิกษุสงฆ์ของวัดประดู่ 8 รูปได้ช่วยเหลือพระเจ้าทรงธรรม ให้หลบหนีจากการก่อกบฏของพวกญี่ปุ่น ที่หมายปลงพระชนชีพเมื่อพ.ศ. 2153 เป็นวัดที่พระเจ้าอยู่หัวอุทมพร ออกผนวชและเป็นที่พำนัก ก่อนที่พระองค์ถูกกวาดต้อนไปอังวะ หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาในปี พ.ศ. 2310 ที่วิหารมีภาพเขียนจิตรกรรมฝาผนังรูปเหมือนอาจารย์จาบสุวรรณ ด้านหลังมีเจดีย์ที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระเจ้าทรงธรรม ด้านหน้ามีศาลเจ้าแม่สบายทองและพระพิฆเนศ เป็นแหล่งศิลปศาสตร์พุทธศาสตร์หลายแขนงโดยเฉพาะในเรื่องของมนต์คาถา การตีเหล็กของหลวงพ่อเรืองและหลวงพ่อล่อเสือ แต่ดุอย่างเสือ พระเถระเจ้าอาวาสในสมัยก่อน วัดประดู่ทรงธรรมตักศิลากรกรุงศรีอยุธยา ไปท่องเที่ยวเชิงศาสนากันเยอะๆนะ